ไอ้บอลกลับสู่สภาพเดิม
เออ ก็ฉลุยแล้วนี่ไอ้เหี้ยหนึ่งในสามมึงอ่ะ
อ่าหนึ่งในสามได้แล้วก็คอนเทนต์แล้วไงเน้นคอนเทนต์
ก็ได้แล้วนี่ เออ
กล่องมันหาไม่ยากมันมีวิธีหากล่องง่ายกว่านี้เยอะใช่ไหม
เออใช่
<laughs> ใครอยากได้ได้ไปเลยเรามีวิธีหาไม่ยาก ไอ้บอลได้กล้องยัง
เอา หาแบบไม่เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยเรามีเงินเราก็เอาเงินซื้อดิวะเออเรารวยอ่ะเออเอากี่กล่องดีสักร้อยกล่องเนี่ยไหมบอล <laughs>
กล่องราคาเท่าไหร่สองกล่องบาทเหรอ
เฮ้ยตอนนี้ยังราคาโหดอยู่
อะไรนะ
ราคาโหดอยู่บอลเอานี่ไป
กู กูเบื่อกับราคาเกมเหี้ยนี้มาก
ไปบอล หายิงเดียวเราได้คอนเทนต์ละหนึ่งคลิปแล้วไป
อืม มึงเข้าใจเกมไหมว่าแม่ง เล่นเกือบตายมึงดูราคาของดิ เล่นกันไปทำเหี้ยอะไร
ไอ้กูว่าสนุกดีเว้ยการที่มันมีอะไรมาดึงดูดเนี่ยถ้าเดฟมันทำกิจกรรมแบบว่ามีของมีแรงค์มีอะไรแบบนั้นกูว่าคนมันมาเล่นเยอะเว้ย
อืม
วันละสี่สิบห้าสิบคนแน่ๆ
แต่ของ เออถ้าแบบเนี้ยเดี๋ยวของมันก็จะราคาขึ้นเว้ย ถ้าทำได้นะ
ทำกี่โมง
เออถ้ามันทำได้เรื่อยๆอะของเดี๋ยวของก็ราคาขึ้น ขอแค่มีคนมาเล่น ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรหรอก แค่คนมาเล่นเยอะขึ้นเดี๋ยวของราคาก็ขึ้นเองแหละไปไปไป
ไปบอล เอาเอาเมืองไหนไปทางไหน
ไปจะเอาฝั่งไหน
มองมองดูก่อนตรงไหนน่าจะมี
ออกซ้ายออกขวา ยังไม่เจอใครอ่ะ
ไปงี้ก็ได้ไปไล่ไล่ไล่ฟาร์มไป ไอ้บอลหน้ากู
ไม่ดรอปแบบนี้
หนึ่งตัว หาอีกดิ เดี๋ยวบอลหาดูก่อน ยืนทางขวาไปยืนทางขวาไอ้สัตว์เอ้ยมาทำไมเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ออกออกแล้วออกแล้วออกแล้ว มาแต่มาส่องทางนู้นน่ะหมายความว่าไงวะ ฝั่งฝั่งนู้นน่ะ
กูยังไม่ชินกับร่างกายเออชินกับนิ้วตัวเอง
ก็ ล่างก็ล่างมึงมึงไม่ชินเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเกมนานเนาะไอ้สัตว์มึงกับกูหายไปเป็นสัก ว่าสองสัปดาห์ได้อยู่นะ
นะเรามีการมีงานไงบอลเราไม่ได้ว่างไง
เออ
มันโตขึ้นมันก็อย่างเงี้ยแหละ
กู
จะมาเล่นเกมทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องไหมสัตว์
แน่นอน
เมียเด็กกระแบ๊อะไรเหี้ยเล่นเกมทั้งวันไม่ทำงานเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
กูแม่งสัปดาห์นี้โคตรเหนื่อยเลย เคลียร์ปัญหา
พอโตขึ้นมันก็อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยเวลาเวลาเล่นเกมมันก็น้อยลง
ในเฟซบุ๊ก เออ
เวลาทำงานเยอะขึ้นพักผ่อนก็เยอะขึ้นถูกปะมัน
ถึงมี ถึงมีเวลาเยอะก็
balance balance
เรื่องของกูความความรู้สึกในการเล่นเกมกูน้อยลงไปมาก
นอน
ความอยากเนี่ย เออเหรอเพื่อน
ยิงไม่โดนเลยกูอยากยิงไกลๆไงกูเห็นเขาทำได้
โดนโดน แต่มึงทำไม่ได้เพื่อน เข้าหัวเพื่อน
โดนตูดนัดหนึ่ง
ว่าระยะนี้โดนตุ่นไม่น่าจะลดป่ะ
น้องหนึ่ง damage
โอ้ โห
ไปไหนอะจะไปไหนอะ
มันรออยู่แถวนี้แหละ
ขึ้นนี่เดียววะ
เข้าไป
เมื่อกี้แบบ ว่ายน้ำกันตัวเปื่อยอะบอกเลยไอ้เหี้ย
ก็สนุกนะว่ายน้ำเมื่อกี้
ตื่นเต้นไอ้เหี้ยโคตร
เอ้ยมันยิงกู
สวนดีบอลนั่งดิ
เอาเอา
โดนหัวนั่นไง
เปลืองไหม
ไม่เปลืองหรอก เอาไหมอีกปะล่ะมีกี่แม็ก
ทำไมมันสวนกูแล้ว แล้วเลือดกูไม่ลดวะ
มันไกลเกินไง
เออโดนแต่ต่อก็ไม่ลด
ดูเมืองแก๊สดีนะเว้ยบอล
ไปปะล่ะ
ไม่ฟาร์มไอ้เหี้ย นี่บนหัวมึงเนี่ยระวัง บอลคือเราต้องกลับไปทางเดิมว่ะแต่เราต้องซักไก่ข้างบนนั้นก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูมาแปะแล้วมึงอยู่กัน เหี้ยไม่เห็น
มึงไหวมึงก็ไปก่อนเลย
ดี ไม่ไหวเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ มองกูยังมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย แต่ตากูเหี้ยมากเพื่อน
ไหนมันอยู่ไหนบอล หาดิ
กูมองไม่เห็นเลยเนี่ย ยังไม่เห็นสักตัวเลยเพื่อน
เนี่ยแถวๆนี้
ก็อยู่เมืองใหญ่แหละ เจ็ดเอเอาเพว่ะ เพิ่งออกนอกวงไปยิงเหรอ
ไอต่อมันพาแจกเหรอวันนั้นไอต่อมาเล่น
ไปต่อมาแจกเหรอ
แต่เรากูว่าเล่นแบบคนน้อยอะตื่นเต้นกว่าคนเยอะนะเว้ย ถ้าคนเยอะมันก็ชนะมันก็
อืม
easy มันก็นิ่มเกินอะ ไอบอลมาอย่างนี้เดี๋ยวเข้าเข้าเข้าวงเนี่ยดักอย่างนี้ไง
อืม ไป คนเยอะโอกาสชนะมันก็เยอะกว่าปกติ
บอลบอลหน้ากู อย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
อ่าอ่า
มึงเห็นปะมึงชัดปะ
อ่าชัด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 ตรงนี้ชัด
อ่ะอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม แจ๋แจ๋วมีอีกมีอีกเชื่อกูดิ
ไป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  ไม่ไม่ตัวเดียวแน่นอนอ่ะ
มีตัวเดียวแน่นอนนะ นี่นี่มามามาแปะนี่เลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยออกแล้วบอล
เฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว
ไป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 เก็บของเดี๋ยวกูดูให้ก่อน
เก็บของเก็บของแล้วขึ้นเลย
ไปดิ ยิงผียิงผี เมื่อกี้ถือว่ายิงตายกันง่ายมากนะกูช่วยอ่ะ
อืม เมื่อกี้โดนหัว ถ้าไม่โดนก็ว่าตายได้เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ก็โดนอยู่นะ มามาแล้วไปรีบขึ้น กูวิ่งตามมาแล้ว แม็กไอบอล
เต็มกระเป๋า
บอลบนหน้ายิงกันนะนี่นี่นี่ สองตัวบอลบอลบอลกลับทางนี้บอลกลับทางนี้ กลับทางนี้บอลบอลบอลกลับทางนี้
ถอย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 
นี่มาขึ้นนี่มาขึ้นนี่ขึ้นนี่ เจอเลยมึงงัดให้หน่อย บอล ได้ตัวหนึ่ง บอลตัวหนึ่ง ปั๊มยาง
เจ็บไหม
ปั๊มยางบนซ้ายเหมือนเดิมบอลบนซ้ายสุดอยู่บนหัวที่เดิมแหละบนซ้ายสุดลองมันไหลลงมา
ตาย
เชี่ยวันนี้
ไอ้เหี้ย
ปั๊มแต่ยาไปสวนเลยหลังๆ
เออ
เอาไปเอาไปบนเนอะบนเนอะ ไปเมืองหลังเนี่ยบอล กูว่าตื่นเต้นกับเมืองตึกอะ
เอามองไหนมองไหนไป
เมืองตึกคู่อะข้างหลังอะ ไปปะ
เดี๋ยวไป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 เดี๋ยว
ว่าดีนะเว้ย เอาเดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวลองเพื่อน
มันขึ้น กี่ตัว
อันนี้ไง
กี่ตัว
มันซัดกันอยู่อ่ะตัวล่าง
อยู่ทางซ้ายนี่นะกูได้เห็น
อันนี้ตาย
รอดูก่อน รอดูก่อนมันมันจะวิ่งออกมารอดู มึงยิงมันปะ
ไม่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 มันยิงกันเอง
กูรอดูมันอยู่
มันดึงเพื่อนปะ
มันมีขึ้นละ
เฮ้ย
เพื่อนมีอีกอ่ะบอลหาดิ ถ้ากูยิงมันไม่ตายวะ สี่สิบเจ็ดดาเมจ
กูก็ยิงไปตั้งเยอะ หกสิบ แต่ทำไมมัน
หาดิ เออมันบอก
แล้วมันออกว่ะ
มันบอกบัปะไปเมืองหลังเนี่ยหายา ไปกูไหมเนี่ย
เออ ทำไมกูรู้สึกว่ากูยิงมันโดนเยอะมากเลยทำไม damage กูขึ้นแค่นั้นวะเพื่อน
ขึ้นเท่าไหร่
ขึ้นหกสิบ
กูยิงไปสี่สิบเจ็ด
ว่ามึงกูว่ามึงกับกูนี่แปลกๆละ
กูปิงหกสิบเก้าอ่ะคนอื่นเขาถ่ายคลิปเขาสี่สิบ ไอ้เหี้ยกูงงเลย
กูก็ ping เจ็ดสิบเท่ามึงอะ
อะไร
เรมดี
เกมดี
เออเรมดี
เอ้ยนี่มันไอ้บอยนี่หว่า
อะไร
ไอ้บอยนี่ไงไอ้บอยอ่ะบอยช่วยกูด้วยบอย
มีเพื่อนมาเหรอ
นี่ไงเออไอ้ไอ้เวลม่วงๆเนี่ย
เติมม่วงม่วง สามพันเนี่ยนะ
เออเราต้องเอามีดไปแทงวะบอยช่วยกูด้วยบอย เหมือนในหนังอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
บอยบอยช่วยกูด้วย
มึงเล่น มึงเล่นไงวะเวลสามพันเนี่ย
เอาเขาฟาร์มทั้งวันอะมันจะไม่ได้ได้ไง ถ้ากูไม่ทำงานกูให้เลยเดือนหนึ่งกูก็ทำได้นั่งเล่นทั้งวันเนี่ย
เออ กูไม่ทำงานกูก็ทำไม่ได้กูบอกเลย
เอ้ยกูทำได้เลยวันเดียวกูซื้อรหัสเลยวันเดียว
ไอ้กูกูบอกเลยว่าถึงกูไม่ทำงานกูก็ทำไม่ได้ว่ะ
แต่พูดถึงว่าเวลสามพันมันเอาไปทำอะไรได้วะ
ไม่รู้ เออมันไม่ได้มันได้รางวัลปะสามพันอ่ะเนี่ยกูกระตุกอีกอะ ไอ้โท
เดี๋ยวผีจะมาละ
กูเจอของดีว่ะเพื่อน
เล่นเองเลยสายของดีของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยสภาพมึงให้กูเล่นสภาพนี้
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
ไอ้ยกูได้เอทีไหมเพื่อนกูไม่มึงมึงดูคนกูเป็นคนตลกอ่ะ
อ๋อ <laughs> มึงขำดิ มึงดูรายการบางเนื้อบางตัวยัง
เออกูดูแล้ว
อ่าบางตัวอ่ะเรียกบางตัวอ่ะ
รู้จักว่าคำโตโตอ่ะ
จากเชล เชลแซนด์วิช
ไอ้เหี้ยกู ว่าถ้าถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ยมึงอย่ากลับไปร่วมวงกับไอ้พวกที่เหลือแต่กูสงสารไอ้พวกที่เหลือ ไอ้ดู
มึงตรู เดี๋ยวมึงเจอบางบอลไอ้สัตว์แป๊บหนึ่งกูฟังก่อนเดี๋ยวมึงเจอบางบอล
ว่า
บอล
บางโตถ้ามึงเป็นแบบเนี้ยมึงอย่าไปร่วมวงกับพวกที่เหลือแต่กูสงสารพวกมัน ไอ้เหี้ย
ตานี้นะบอกเลย มึงจะไม่ได้ยิงเยอะหรอก
ไม่ได้ยิงอะไรทั้งนั้นแหละเพื่อน
มึงฆ่าตัวหนึ่งนะบอล
เออกูได้แล้วหนึ่งเอ้ย นับหนึ่งเหรอวะ
เฮ้ย วงมาทางเราวะไปออกเถอะ
ไอสัตว์เอาไปเล่นไอ้เหี้ย
เอามาสิ
สภาพนี้ให้กูเล่นเอาไป ไอ้เหี้ยครับ
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
สภาพนี้ร่างกายกูยังไม่สัมพันธ์กับตัวเองเลยไอ้สัตว์ สภาพไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูว่ากูว่ายิงมันโดนเยอะแล้วทำไม damage มันขึ้นแค่หกสิบวะเพื่อน
โหตัดซ้ายเลยเพื่อนตัดซ้ายยาวๆเลยตัดซ้ายยาวๆเลยหนามบินเจอแน่นอน
หัวแตก
ไปเล่นฝั่งนู้นเหมือนเดิมอ่ะบอล จำได้ไหม
โอเคโซนเดิมมานะ
เอ อโซนเดิมโซนเดิม
ไปไป
มึงจะได้เล่นหรือเปล่าไอ้บอล
มึงจะไปถึงหรือเปล่า
บอลช่วยกูด้วยบอล
โอ้ยสัตว์จังหวะนี้ช่วยตัวเองก่อนเลย
บอลช่วยกูด้วยบอล เออ กูโดนแทงอ่ะตุ๊บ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  ทำไมมันไม่มีโปรแบบยังไงวะกูอยากเจอว่ะ กูอยากเจอโปรว่ะบอล
โอ้ โอ้เหมือนในบีบีอ่ะที่มันเลื่อยเลื่อยหัว
เออ จับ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 เออ
ระยะไกลอ่ะนะ
ฟันมีดทีเหมือนเป็นร้อยครั้งอ่ะทีเดียวอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรงตอนแรงตอนแรง เหลาเหลา
เราคู่อ่ะ
เดี๋ยวกูขอส่องก่อน หนามบินนี่แม่งไว้ใจไม่ค่อยได้
ไปข้ามเลย
โอ้โหลั่นงี้บอล เหลือสิบตัวบอล เอาบอยไปแล้วบอยไม่อยู่แล้วอ่ะบอล
เอาโอ้
ไปขึ้นไปยิงเดียวปะ
ไปไป
นี่พีก็สักหน่อยปะ
อืม
เซลแชนวีด
<laughs>
ลาลาลามึงเชื่อกูไหมเอสพีไม่ได้ยิงหรอก มึงเชื่อกู
มึงเห็นก็คือมึงยิงเลยนะมึงมึงไม่ต้องเก็บไว้เล่นวงสุดท้ายนะไอสัตว์เดี๋ยวไม่ได้เล่นไอสัตว์นานๆทีเจอ
อ่าได้ นี่
มันก็มีว่ะ มึงลั่นสวนดิสวนหัวกระบาลมาดิ
กูว่านะไม่ต้องไปลั่นหัวใครหรอกเข้าวงแล้วไปอยู่นู่นเดี๋ยวปะ
มึงไม่เอานะไอสัตว์เหลือสิบ เหลือสิบนัดเต็มยังไม่ได้ยิงอ่ะไม่เอานะ
หาดิบอล
กูไปก่อน
มึงหาดิ ไหนบอล
ไปแปะยังไงนี่ กูใส่เก่งอยู่แล้วเพื่อน
บอลมันชุบกันแล้วมองไม่เห็น
ออกมาซ้ายก็ได้นะมึงไอ้เหี้ยไป
เชลแชนวีด
อย่าไปซีเหล่งเยอะ
เดี๋ยวมึงกระโดดสู้ลิงไงบอล
กูกูนั่งดูหนังเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยใจหนึ่งกูก็ขำแล้วว่า มึงใช้คำพูดแบบแบ๊วกันขนาดนี้จริงๆเหรอวะ
อ่ามึงเบ้าเหรอมึงเบ้าเหรอบอล
ไอ้เหี้ยโคตรแบ๊วเลยแต่ละคำที่มันพูดอะกูนั่งดูที่ทำงานอยู่แบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงว่ามันจะได้ยิงไหมกูอาจจะได้ยิงไหม
อาจจะได้ยิงสักนัดสองนัดที่เหลือ ต้องรอดูวงต่อไปนี่
กูมองควยใครไม่เห็นเลย
มึงกับกูต่างกันเหรอ
กูเล็งตรงๆใน เอส พี เนี่ยระยะนี้ก็ครึ่งจุดปะ
ไอสัตว์มึงถามใคร
<laughs> ถ้ามึงนี่แหละ
ไอ้เหี้ยมึง มึงกับกูก็เล่น
กูก็อยู่กับมึงนี่แหละไอ้บอล
มึงกับกูก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันไอสัตว์มึงจะถามกูเนี่ย
ถ้าเป็นของจริงนี่บอกเลยนี่ระยะนี้ต้องวาง
โอ้โห
วางทาบเลย วางทาบเลยปืนพกเนี่ยวางทาบเลยโดนแน่นอน
โอ้โหระยะนี้แม่งมึงไม่ต้องเผื่อย้อยอ่ะ
ประมาณ ร้อย ร้อยเมตรนี่หรือเปล่า
มันไม่มีตารางให้แบบเนี้ย
ของจริงไม่ได้หรอให้
ตารางเมตรอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็โดนปืนกลรูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาทั้งเนี่ยปืนกลทัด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 ก็ล่วงคู่อะ
แต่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 เอ้ยนอนดิ
นอนเนี่ยตัวตายกูจะบอกให้หนีไม่ทัน
ทำไมมันไม่ลุกให้ไวๆว่าเกมเฮียเนี่ย
ตื้อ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 
มึงมึงอย่านั่งรัวๆเดี๋ยวหลุดอีกเลย
เชลแซนด์วิช
เมื่อก่อนนี้ถลายเขาไม่ได้เลยนะ
กูว่าเล่น เอส พี อันนี้เดี๋ยวไหนๆก็ได้มาละ
อะไรนะ
นี่ เอส พี ไรมะเขือเท่ปะเมื่อไหร่นี้เท่ปะ
อืม ไอ้เหี้ยอะไรฮาโลวีนอ่ะนะ
อืม เฮ้ยกูมองใครไม่เห็นจริงนะเว้ยบางทีมันอาจจะวิ่งผ่านจอกูแล้วกูอาจจะแบบ เงี่ยงวะอะไรอยู่อะ <laughs> เงี่ยงวะอะไรเงี้ยแบบอะไรวะกูมองไม่ทันอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์ เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก็มีคนเม้นคนเม้นเองแหละพี่มองไม่เห็นเหรอ
<laughs> พี่ตาถั่วน้อง
พี่มึง
พี่จะสามสิบแล้วน้อง
พี่มึงตาถั่วจังวะ
พี่จะสามสิบแล้วน้องให้พี่เดินสะดวกเถอะ
สัตว์แล้วมึง แล้วมึงจะมาบอกมันทำไม
เด็กน้อยอย่างน้องเอาที่หนึ่งไปเลย
เออ
เดี๋ยวพี่เอาที่สองเองพี่พี่ไม่โลภ
มันอยู่ กูได้ยินแค่เสียงแค่นั้นแหละกูยังไม่เห็นเลยตัวมันอยู่ไหนนะ
ทับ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 อยู่ข้างหน้าเรา
เออกูกูรู้ว่าเสียงมันจากเขาหน้าเราตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ยังไม่เห็นตัวมันเลยเนี่ย
เฮ้อ มึงให้กูยิงเลยว่าถ้ากูยิงได้
ไอ้สัตว์ไหนกู ยิงเลยไอ้สัตว์ไม่ต้องรอ
สิบนัดเลยนะเว้ยดิเก็บเลยได้ไหม เอาไอ้เหี้ยไหลตก
ไอ้สัตว์สิบนัดเนี้ยมึงยิงให้หมดนะ
ไป เดี๋ยวกูยิงที่ยิงขว้างเลย
มันซักไปแล้วว่าหมดแล้วล่ะ ไปปะ
ขึ้นซ้ายดีกว่าบอล บอลขึ้นซ้าย
ไปวงไป
<laughs> กูไปละ กูไปแล
กูจะสู้จนก้ว่า
ว กูไม่อยู่แล้ว
กูไม่สู้จนกว่าจะวิ่งสุดท้ายอ่ะ
เออ ไม่รู้อะสไนมันก็ยังมีอะกูรู้กูว่ามันมีสไนแน่นอน
แล้ว แล้ว สไนมันมีสไนมันมีเพราะว่ามีตัวยิงสไนอยู่เมื่อกี้ เอาง่ายๆ scope ยังไม่มีเลย scope ดีๆอ่ะ
บอล เดี๋ยวกูไปอยู่วันนี้มึงอยู่ตรงนี้นะ มึงอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะ
มึงว่าถ้ามันเอาสไนยิงกูไกลๆได้นะกูยอมเลย
โอ้โห ว่าจบในเมืองเปล่า ไหลไปเมืองเปล่า
ไม่รู้ว่ะบอลช่วยดูหน่อย บอลเอ้ยกูไม่มีมีดหรอมีมีดปะ
มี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 
เอามีดมาหน่อยกูต้องเอาไว้ซูม หลบหน่อย ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นจริงๆเว้ย
มึงอย่าว่าแต่มึงกูก็มองไม่เห็นไอ้สัตว์กูว่าอยู่เมืองนี้แน่เลยว่ะ
เป็นไปได้
ว่าเข้าเมืองได้นะเว้ยกูว่าวงน่าจะจบเมืองอะเมืองอยู่กลางวง
รอก่อนรอก่อนไอ้สัสมึงแอบตรงนั้นแหละบอล หลังเนินเมื่อกี้
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเข้าวงไม่ได้นะ
มึงแค่กระโดดเข้าด้านหลังมันจะไปยากอะไรบอลมึงเข้าด้านหลังเป็นไหม
เดี๋ยวโดนดักนะ อะไรนะ เอ้ย มันยังไม่จบกันอีกเหรอเมืองเฮียเนี่ย
นี่หนึ่ง เจ็ดแหม่ไม่ไปยิงกันไกลยังวะ
ไอ้เหี้ย นี่นี่ไปดักตรงนี้ได้นะเว้ย
ฮะ ไม่ได้มันอยู่บนนี้แล้วตัวหนึ่ง
บนไหน
ในเมืองอ่ะ
เฮ้ยตรงนู้นอีกเหรอ กิตี้อ่ะที่เศษเหรอ ดูตรงนี้สอง สองสองแล้วฝั่งนู้นอีกสอง
เออไปนั่นแหละนี่ไง
เล่นได้นะเว้ย ไปดักดักนี้ได้นะเพื่อน ย้ายมันเข้ามาย้ายมันเข้าวงอ่ะ เดี๋ยวมันไปซัดกันก่อน
นี่สไนปะ รอดูมันจะชุบ
แน่ที่ตอนไหนแน่
บอลสไนบอลสไน
ที่ตอนไหน
บอลสไน
หมดแล้วเนี่ย
สไนสไนมึงเห็นไหมเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วมันหมดแล้วนะเว้ยที่จริงไปดักตรงนี้สวย
เออหมด ขึ้นไปดิ
เดี๋ยวมันสองเราสองไปดิ
ไปดิบอลไปเลย
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าล่วงนะ
เฮ้ยกูจะล่วงแล้วบอล เฮ้ยบอลกูจะล่วงแล้ว
มึงอย่าไป มึงอย่าไปห้ามมันเยอะดิ
เอ้ยกูจะล่วงเอ้ยกูจะ กูศพอะไรอ่ะตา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  ไม่ยิงโดนกู
ไอ้สัตว์แล้วของไม่ไหลด้วยไอ้เหี้ย
เออ บอลเอาเลย บอลไปยืนเลย
เดี๋ยว ต้องไปแปะเนินมันก่อนนั้นอ่ะ สองซัดได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยปัดอ่ะไอ้เหี้ยยิงยังไกลอ่ะ
อะไรนี้มีความหมายวะเนี่ย
เออมีความ
โดนไหมโดนทั้งนัดวะโดนตัวไหม
โดนคุยเลยล่ะ อยู่บ้านนี่บอลบอลบอลมันมาต้นไม้มึงแอบไปซ้ายก่อนเออมึงแอบไปซ้ายก่อน
เออ เรียน
นี่เห็นปะเห็นปะอยู่ต้นไม้นี่ต้นไหน
มันอยู่นี่อยู่นี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
บอลยิงเลย เออเดี๋ยวกูกูมูเข้าไปกูมูเข้าไป
ตาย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  ตัวนี้เหรอตัวนี้
เออเดี๋ยวกูคู่เข้าไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
มึงเข้าไปมึงเข้าไปกูเล่นล็อกนอกนอกให้ จีจ้าจีจ้า มีประโยชน์อะไรบอล เกลียนยิบหายเลยเหี้ยทั้งเกมยิงตัวเดียว เหี้ย
ได้สองตัวต้นเกมตัวนึง
ไอ้เหี้ยคนรั่วเล่นปัญญาอ่อนกันยี่หมายเลยเหี้ย
คือมึงต้องเล่นแบบเนี้ย
บอกแล้วเล่นอย่างนี้